อย่าเสียเวลาเถียงกับใคร เพราะคนที่เสียงดังที่สุดไม่ได้แปลว่าเขาถูกที่สุด 1. คนฉลาดจะไม่เปลืองแรงทะเลาะ เพราะเรารู้ว่าคำด่าไม่ได้ทำให้เรารวยขึ้น แต่การเดินออกมาอย่างมีสติ มันช่วยทำให้เรามีเวลาไปสร้างชีวิตแทน 2. การไม่โต้ตอบไม่ใช่เพราะแพ้ แต่เพราะเรารู้ว่าระดับมันไม่เท่ากัน บางคนไม่มีคุณค่าพอให้เราเอาพลังไปใส่ใจ 3. อย่าพยายามพิสูจน์ตัวเองกับคนที่ตั้งใจจะเกลียดเรา เพราะต่อให้เราทำดีแค่ไหน เขาก็จะหาข้ออ้างมาว่าร้ายอยู่ดี ปล่อยให้เขาไว้กับความค้างคา ส่วนเราก้าวต่อไปอย่างสง่างาม 4. การเดินจากไม่ใช่หนี แต่คือการรักษาศักดิ์ศรี บางคนที่พูดร้าย เพราะเขาไม่เคยมีความสุขในใจ อย่าเอาความทุกข์ของเขามาปนกับเราเลย คนที่นิ่งได้ไม่ใช่เพราะอ่อนแอ แต่เพราะเขาเติบโตพอที่จะไม่เสียเวลาให้กับสิ่งที่ไร้ค่าอีกต่อไป